พี่แพ้ขาโหด comeback กับ HOKA SPEEDGOAT ห้า รองเท้า trail สาย technical ที่พร้อมจะลุยไม่ว่าจะเป็นหินจะเป็นดินจะเป็นโคลนก็ลุยได้ครับ ก็เดินทางมาถึงรุ่นที่ ห้า แล้วนะครับสำหรับตัวซีรีส์ Speedgoat นะครับตัวนี้เป็นรองเท้า trail ที่ขาลุยขาแรงเนี่ยชอบแน่นอนนะครับเพราะว่ารองรับได้ทุกสภาพพื้นผิวเลย ไม่ว่าทาง trail นั้นจะเป็นหินจะเป็นดิน หรือจะเป็นโหดแค่ไหนนะครับผมตัวนี้นะครับก็ไปกับคุณได้ทุกที่นะครับป้องกันเท้าคุณอย่างดีแน่นอน วันนี้เรามาดูกันครับว่ารุ่นที่ ห้า นี้มีอะไรอัปเดตมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างครับ ขออนุญาตเริ่มต้นจากตัวส่วนของ Upper เลยนะครับ Upper ตัวนี้เป็นผ้า Double layer jacquard นะครับ วัสดุเป็นโพลีเอสเตอร์นะครับผสมกับผ้า jacquard นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีความยืดหยุ่นที่ดีนะครับ แล้วก็มีความทนด้วยนะครับ ปกป้องเท้าคุณได้ดีเลย แล้วส่วนของตัวด้านหน้านะครับผมก็จะมียางนะครับที่ป้องกันเวลาเราวิ่งแล้วไปเตะหินนะครับ หินใหญ่แค่ไหนหินแข็งแค่ไหนนะครับ เท้าเตะเข้าไปเนี่ยไม่มีเจ็บแน่นอน เพราะตัวนี้จะปกป้องเท้าคุณครับ ต่อมาเป็นส่วนของ midsole นะครับ ตัวนี้ก็ยังใช้เป็น EVA Sock Liner นะครับ บวกกับนวัตกรรมที่เป็นเอกลักษณ์เลยอย่าง Meta Rocker นะครับ ตัว EVA Sock Liner เนี่ยก็จะเพิ่มความกระชับ เพิ่มความนุ่มนะครับ แล้วก็แรงส่งตัวได้ดีกับตัวของ Meta Rocker Shape ด้วยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับก็ตัวของ Vibram Mega Grip Traction Lug นะครับผมก็เป็นดอกยางแบบใหม่นะครับที่มีความหนา แล้วก็มีการออกแบบเนี่ยมาให้ลุยได้ทุกสภาพผิวครับ ไม่ว่าจะเป็นโคลนหรือว่าเวลาคุณเหยียบหินลอยนะครับก็จะไม่เจ็บเท้าแน่นอนนะครับ แล้วก็สามารถตะกุยขึ้นสู่ทางชันได้ดีด้วยนะครับสำหรับ HOKA SPEEDGOAT ห้า ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง กรัมครับ drop อยู่ที่ drop สี่นะครับ ค่อนข้างจะมินิมอลหน่อยนะครับ ไม่สูงไปไม่มากไปนะครับ และตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท ขอย้ำอีกครั้งครับ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ตอนนี้จะมีอยู่ทั้งหมดนะครับ สีตามนี้เลยนะครับ ของผู้ชาย สอง สี แล้วก็ของผู้หญิง หนึ่ง สีนะครับ ของผู้ชายนะครับก็จะมีสีนี้ครับ เป็นสีเขียวนะครับผมเป็นเขาเรียกว่าเป็นเขียวขี้ม้า แล้วก็ตัดกับสีแดงสีเหลืองนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ เข้มเท่ดุนะครับ หรือผู้ชายคนไหนนะครับ นักวิ่งคนไหนที่ชอบแบบสีสันจี๊ดจ๊าดหน่อยนะครับ แนะนำกับสีนี้เลย สีส้มนะครับเร่นี่ให้ดูรอบๆเลยนะครับนี่ สีส้มสวยมากนะครับ วิ่งในเวลาทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยวิ่งยังไงเนี่ยคนเห็นแน่นอนครับ เป็นจุดเด่นโดดเด่นแน่นอนนี่กับสีนี้นะครับสำหรับของคุณผู้หญิงนะครับ สีก็ค่อนข้างสวยนะครับ ใครที่เป็นสายหวานสาย trail แบบหวานๆหน่อยนะครับ ก็สีนี้เลยสำหรับของคุณผู้หญิงนะ ส่วนลวดลายก็คล้ายๆกันนะครับ ทั้ง สาม สีนี้เลยนะครับ ผมตอนนี้ก็ Speedgoat ห้า มีวางจำหน่ายแล้วที่เอเวอรินของเรานะครับ สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอเวอรินช็อป ดอท คอม ของเราได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกกับแอปพลิเคชันนะครับ ก็จะมีทั้ง Shopee Lazada เจ ดี นะครับผมของเราตอนนี้มีทุกช่องทางเลย หรือใครอยากเห็นตัวจริง อยากมาลองใส่จริง ก็มาลองที่สาขาของเราได้เลยที่มีรองเท้าจำหน่ายนะครับ ยังไงวันนี้ปั๊กขออนุญาตฝาก HOKA SPEEDGOAT ห้า ไว้ด้วยนะครับรองเท้า trail สาย technical ที่คุณเป็น trail ตัวจริงไม่ควรพลาดครับ วันนี้ปักลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ